สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ เมซุงค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะ น้องหอมก็อยู่ที่บ้านอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้น้องหอมจะมาอ่านความคิดเห็นนะคะของชาวไทยนะคะ ที่ได้เข้ามาความคิดเห็นแก่แรงงานสาวพม่านะคะ ที่มาว่าให้คนไทยนะคะ จนเป็นข่าวดังล่าสุดบนโซเชียลในตอนนี้นั่นเองนะคะ ก็จะมีคนไทยหลากหลายคนมากๆเยอะแยะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องน้องหอม ช่องของคนต่างๆนานาหรือรายการช่องช่องข่าวต่างๆนานานะคะ ก็จะมีคนไทยมากมายนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ด่าใช้คำว่าด่าเลยแล้วกันนะคะ ด่าให้กับหญิงสาวคนนี้ แรงงานพม่าคนนี้นั่นเองนะคะ อันนี้คือมันแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่ใช่ของประเทศของตัวเองแล้วก็มาว่าคนอื่นเนาะมันก็ต้องมีคนที่ไม่ชอบนะคะ ต้องมีคนด่ากลับอยู่แล้วแน่นอนนะคะ สมมุติว่าถ้าเป็นตัวเรานะคะ ถ้าเราอยู่ดีๆ แล้วมีคนมาว่ามาด่าเรานะคะ เราก็ต้องด่ากลับอยู่แล้วแน่นอนทั้งๆที่ คือคนเขาไม่รับรู้อะไรเลยอะไรเงี้ย มันก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะ จู่ๆคือแบบ ไม่รู้ว่าเขาไปโมโหอะไรจากใครที่ไหนมานะคะ แล้วก็มาด่าบนโซเชียลให้คนทั้งประเทศได้รับรู้อะไรเงี้ย ทุกคนก็จนทำให้เกลียดเขาไปทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าเกลียดแค่หญิงสาวคนนี้ท่านเดียวคนเดียวนะคะทำให้คนไทยมากมายนะคะ เกลียดคนพม่าไปด้วยนั่นเองนะคะ ก็ในวันนี้นะคะ น้องหอมจะมาอ่านความคิดเห็นเป็นบางส่วนให้ทุกคนได้ชมนะคะ ว่าคนไทยนั้นมีน้ำใจและก็จิตใจดีมากน้อยแค่ไหนนะคะ บางคนก็บอกเลยว่าทั้งที่รู้ว่าหญิงสาวคนนี้มาด่ามาว่าให้คนไทย คนไทยบางคนก็ยังให้อภัย บางคนก็ยังแบบ ยังไงอะเข้าใจอะไรอย่างนี้นะคะ น้องหอมก็จะพูดยังไงเดียก็ในคอมเมนต์ในวันนี้นะคะ ก็จะมีทั้งคนที่ออกมาความคิดเห็นในเรื่องที่ดี แล้วก็ในเรื่องที่ไม่ดีกับหญิงสาวคนนี้นะคะ แต่เนี้ยคือนางต้องทำใจเลยเนาะ ตั้งแต่นางพูดออกในวันนั้นวันวันเดียวนะคะ ตั้งแต่วันนั้นวันเดียวคลิปเดียวนะคะ จนทำให้คนทั้งประเทศไทยนะคะ ได้รับรู้ถึงเหตุการณ์ที่นางพูดไป แล้วก็นางก็อาจจะไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดเรื่องราวขนาดนี้ คือเรื่องแบบนี้มันไม่ควรพูดเพราะว่ามันไม่ใช่ประเทศของเราด้วย แล้วก็ไปว่าให้เขาแบบเสียเสียหายหายเสียเสียหายไม่ใช่แบบไปท้าทายประมาณนี้เนาะเขาบอกว่าถ้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของพม่าอาจจะโดนส้นตีนคนพม่าอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันแรงไปกับคนที่ได้ฟังทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนพม่าที่ได้ฟังมันก็รู้สึกว่าฟังไม่สบายหูเลยนะคะ มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรพูด และอีกอย่างหนึ่งเธอก็คือผู้หญิง แล้วก็มาพูดจาหยาบคายแบบนี้กับ ประเทศกับประเทศที่ไม่ใช่ประเทศของตัวเองด้วยอะไรเงี้ยจึงทำให้คนไทยหลายๆคนจึงทำให้เกลียดชาวพม่าไปมากเลยนะคะ ก็คือ ขอบอกเลยว่าในคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายนะคะที่น้องหอมมาพูดเรื่องราวที่เกี่ยวกับหญิงสาวแรงงานพม่าคนนี้นะคะขอเป็นคลิปสุดท้ายเลยแล้วกันเนาะคือทำไมถึงออกมาพูดก็เพราะว่ามันเป็นประเทศของน้องหอมด้วยนะคะเพราะว่าเป็นคนพม่าซึ่งน้องหอมเองก็เป็นคนไทยใหญ่ที่อยู่ในประเทศพม่านะคะมันก็ขึ้นชื่อคำว่าพม่าด้วยกันนั้นนะคะน้องหอมก็เลยอยากออกมาความคิดเห็นเป็นครั้งสุดท้ายเลยแล้วกันนะคะแล้วก็ผู้หญิงคนนี้ก็อาจจะได้บทเรียนเยอะแยะมากมายเลยนะคะที่นางพูดไปแบบไม่ได้คิดนะคะพอคิดได้ก็มันอาจจะสายเกินไปสำหรับเธอแล้วนั่นเองนะคะและล่าสุดนี้ก็คือได้มีตำรวจนะคะส่งนางกลับมาประเทศแล้วอันนี้มาถึงหรือยังหรือยังไม่ถึงอันนี้น้องหอมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่เท่าที่รู้คือเขากำลังเตรียมที่จะส่งนางกลับประเทศแล้วนะคะก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายเลยจริงๆนะคะที่น้องหอมได้ออกมาคอมเมนต์ให้แก่หญิงสาวแรงงานพม่าคนนี้เนาะก็คืออาจน้องหอมก็คือในคลิปสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอเตือนนะคะแรงงานพม่าทุกๆคนที่อยู่ในประเทศไทยนะคะก็อยากให้ระวังปากระวังพฤติกรรมหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนมันก็มีเหมือนกันนะคะอ่าไม่ว่าจะปากดีหรือไม่ดีการกระทำของตัวเองนั้นมันก็มีทุกคนนะคะมันก็มีทั้งดีและไม่ดีแต่ว่าเราไม่เราแค่ไม่ต้องไปพูดหรือว่าไม่ต้องไปทำนิสัยไม่ดี กับคนอื่นที่มันไม่ใช่ประเทศของเรามันอาจก็ถ้าทำถ้าไม่ได้คิดก่อนทำมันอาจจะเกิดเรื่องแบบนี้ซ้ำไปนั่นเองนะคะก็ไม่อยากให้แรงงานชาว แรงงานต่างด้าวทุกคนนะคะที่ไปอาศัยอยู่เมืองไทยเนาะเราก็ไม่อยากให้ เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกเพราะว่าก่อนที่จะพูดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งขอให้นึกได้อย่างแรกคือมันไม่ใช่ประเทศของเราไม่ใช่บ้านเกิดของเราเราก็อาจจะไม่ต้องไปทำผิดซ้ำซากและไม่อยากให้ถ้าผิดตัวถ้าคนไปทำผิดคนหนึ่งนะคะมันก็อาจจะลามไปถึงทุกๆคนที่ไปอาศัยอยู่ในประเทศไทยเช่นกันนั่นเองนะคะอย่างที่คำโบราณเขากล่าวไว้ว่านั่นแหละนะคะถ้าปลาเน่าตัวหนึ่งก็อาจจะทำให้เน่าทั้งตะกร้าเลยอันนั้นแน่นแหละนะคะประมาณนั้นเนาะก็อยากจะบอกกล่าวให้ถึงแรงงานต่างด้าวทุกๆคนนะคะก็คือก่อนที่จะทำอะไรลงไปก็ขอให้นึกก่อนว่าเราเป็นแค่แรงงานที่มาทำงานอาศัยอยู่ในประเทศไทยนะคะเราไม่ซีไม่มีสิทธิ์เท่าเทียมกับคนไทยนะคะก่อนที่เราจะทำอะไรเราต้องรู้กฎของคนไทยด้วยนะคะคือคนไทยบางคนอาจจะให้อภัยนะคะแต่ว่าทางกฎหมายของคนไทยนั้นเขาอาจจะไม่ยกโทษให้นะคะอันนี้เราต้องรู้ก่อนที่จะทำอะไรลงไปนั่นเองนะคะโอเคเนาะวันนี้ น้องหอมก็จะมาอ่านความคิดเห็นนะคะของคนชาวไทยนะคะที่ได้เข้ามาความคิดความคิดเห็นแก่ในเรื่องนี้นะคะอันนี้คือเฉพาะเป็นบางส่วนนะคะไม่ใช่ทุกคนถ้าทุกคนนี่คือเยอะเกินไปอ่านแบบ ไปสองสามชั่วโมงมันก็ไม่หมดนะคะแต่อันนี้คือเอาน้องหอมนำมาเฉพาะเป็นบางส่วนนะคะแล้วก็น้องหอมไม่ขอเอ่ยชื่อนะคะว่าใครเป็นคอมใครเป็นคนคอมเมนต์เข้ามาบ้างอะไรเงี้ยนะคะน้องหอมจะไม่เอ่ยชื่อนะคะน้องหอมก็จะอ่านความคิดเห็นไปเรานะคะวันนี้น้องหอมก็นำมามีแค่ไม่กี่คนนะคะที่นำมาเพราะว่าแต่ละคนนั้นเขาเข้ามาความคิดเห็นนะคะความคิดเห็นในแง่ดีนะคะว่าคนไทยนั้นเป็นยังไงแล้วก็ให้เกียรติคนต่างด้าวมากน้อยแค่ไหนแล้วทำไมคนต่างด้าวหรือว่าแรงงานนั้นถึงทำให้ถึงทำได้กับคนไทยแบบนี้อะไรอย่างนี้นะคะโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นคนแรกกันเลยนะคะคนไทยคนแรกนะคะที่เข้ามาความคิดเห็นในเรื่องนี้นะคะก็ได้กล่าวว่าในฐานะคนไทยคนหนึ่งเราให้เกียรติแรงงานต่างด้าวทุกประเทศนะครับแต่ฟังคลิปน้องเขาแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยสบายหูตรงคำว่าใต้ตีนพม่าถ้าน้องเขาทำงานที่ไทยแล้วไม่สบายใจก็เชิญน้องเขากลับไปทำงานที่เมียนมาเถอะครับกลับบ้านตัวเองเถอะนะน้องนะนะอันนี้คือคนแรกนะคะที่เข้ามาความคิดเห็นให้แก่ในเรื่องนี้นะคะอย่างที่เราก็เห็นที่ผ่านมานะคะคนไทยนี้ให้เกียรติแรงงานจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นประเทศไหน คนชนเผ่าไหนอะไรอย่างนี้มาทำงานคนไทยก็รับหมดแล้วก็ได้ ได้รับความช่วยเหลือกันหมดนะคะคนไทยนั้นมีน้ำใจและให้ให้ให้เกียรติคนต่างด้าวมากน้อยแค่ไหนคนที่ทำงานในเมืองไทยเท่านั้นถึงจะรู้ว่าคนไทยใจดีและมีน้ำใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ และคอมเมนต์คนไทยคนที่สองนะคะก็ได้กล่าวว่า ผมเป็นคนไทยที่สนิทสนมกับเมียนมาเข้าเข้าออกออกมาเป็นเวลาสิบปีทั้งเที่ยวทั้งทำธุรกิจอยู่ที่นั่นมีลูกน้องชาวเมียนมาเป็นจำนวนมากไม่เคยรู้สึกโกรธเกลียดชาวเมียนมาเลยสักคนแต่สำหรับน้องผู้หญิงคนนี้คือคนแรกที่ผมรู้สึกโกรธเกลียดมีคนเมียนมาน้องต้องได้รับผลกระทบในการกระทำครั้งนี้นะคะอย่างเช่นพี่คนนี้นะคะก็ได้กล่าวว่าอ่าอย่างที่ผ่านมานะคะเขาไม่เคยรู้สึกโกรธหรือว่าเกลียดคนพม่าเลยนะคะจนกระทั่งน้องสาวหรือว่าหญิงสาวคนนี้ได้ทำเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นมานะคะจนทำให้คนไทยทั้งประเทศได้รับรู้นะคะก็ทำให้คนไทยเขารู้สึกเสียใจนะคะก็รู้สึกเกลียดคนพม่าไปเลยนะคะเพราะผู้หญิงคนนี้คนเดียวจริงๆเลยนะคะ แล้วก็ความคิดเห็นของคนที่สามนะคะได้บอกว่าคนไทยไม่ให้อภัยแน่นอนถ้าให้อภัยมันจะเป็นตัวอย่างให้คนอื่นทำตามครับการให้อภัยคือให้กลับพม่าแบบอย่างมีชีวิตคือการให้อภัยที่ดีที่สุดแล้วครับอันนี้จริงนะคะถ้าคนไทยส่วนมากนะคะถ้าให้อภัยก็อาจจะมีรอบสองรอบสามเกิดขึ้นอีกนะคะการที่จะมีเรื่องอะไรอย่างนี้นะคะถ้าให้อภัยปันถ้าให้อภัยไปนะคะคนบางคนก็อาจจะคิดว่าเออไม่เป็นไรเเราพูดไปอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกสะใจสำหรับเขาแต่ว่ามันจะทำให้คนที่เขาได้ฟังได้จดจำไปตลอดชีวิตจนทำให้คนที่ไม่รู้เรื่องก็ได้รับผลกระทบไปด้วยนั่นเองนะคะอันเนี้ยการที่ไม่ให้อภัยอ่ะดีนะคะคือให้เขากลับจากประเทศอ่ะจะได้เป็นบทเรียนที่ดีนะคะแล้วก็ คนคนอื่นที่เขาเห็นในเรื่องราวนี้เขาอาจจะไม่ได้ทำตามอาจจะไม่อาจจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ซ้ำซากอีกนั่นเองนะคะโอเคนะคะแล้วก็ความคิดเห็นคนต่อไปนะคะก็ได้พูดว่าคนไทยเป็นคนที่ให้ได้เสมอรักทุกคนเป็นประเทศแผ่นดินสยามแต่อย่าทำให้โกรธนะถ้าโกรธเข้าประเทศไม่ได้เลยนะบอกให้ร้ายมากนะคะนี่คือคนไทยเขารักแผ่นดินของเขาคนไหนไม่ได้เข้าไทยช่วยซวยทั้งชีวิตนะคะเอออันนี้มันจริงนะคะข่าวล่าสุดอย่างที่น้องหอมได้เห็นก็คือเขาบอกว่าหญิงสาวคนนี้อาจจะไม่ได้เข้าเมืองไทยอีกตลอดไปนะคะก็คือตลอดชีวิตนั่นแหละนะคะเพราะว่าประวัติของผู้หญิงคนนี้ได้อยู่ในเมืองไทยแล้วนะคะคนเขาก็รู้จักกันแล้วนะคะถ้าเข้าเมืองไทยอีกก็อาจจะไม่มีใครรับทำงานเลยจริงๆนะคะเอออันนี้คือข้อดีของคนเมืองไทยเนาะใครๆก็รักแผ่นดินของตัวเองนะคะแต่มาว่าให้คนไทยแบบนี้มันก็ไม่มีใครที่รับได้เช่นกันนั่นเองนะคะ แล้วก็ความคิดเห็นคนต่อไปนะคะได้บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะคนไทยไม่ให้อภัยเท่าที่อ่านคอมเมนต์ผมก็คนนึงแหละที่ไม่ให้อภัยแน่นอนนะคะอันนี้คือความคิดเห็นที่คนที่เขาไม่ให้อภัยนะคะ และความคิดเห็นคนต่อไปนะคะ เห็นแล้วโกรธมากๆคนไทยบางคนทำผิดคนไทยยังไม่ให้อภัยเลยแล้วนางเป็นใครจะเหลือเหรอนะคะอันนี้ก็จริงนะคะขนาดคนไทยด้วยกันบางทีเขายังไม่ให้อภัยกันเลยนะคะจนขึ้นทรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักคดียาวเหยียดเลยนะคะแต่อันนี้คือนางเป็นใครนะคะไม่ใช่คนไทยอีกแล้วก็มาว่าให้คนไทยอีกเนี่ยก็ทำให้คนไทยมากมายที่รับไม่ได้กับเรื่องนี้นั่นเองนะคะ เนาะ แล้วก็ความคิดเห็นคนต่อไปนะคะ เมื่อผิดแล้วออกมาขอโทษคนไทยก็พิจารณากันต่อไปแล้วก็อย่าคิดทำแบบนี้อีกใจดีที่สุดก็คนไทยนี่แหละก็ลองดูกันต่อไปจะลงเอยแบบไหนขอให้รักกันเข้าไว้เมียนมานะคะอันนี้ก็คือความคิดเห็นที่ ยังไงอ่ะเขา หวังดีด้วยแหละเนาะอันนี้คือบางคนก็อาจจะให้อภัยแล้วแล้วก็ไม่อยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะแล้วก็ไม่อยากให้เป็นแบบนี้อีกไม่อยากให้ผู้หญิงคนนี้ไปว่าแล้วก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกนั่นแหละประมาณนี้แหละนะคะก็จะ คนไทยเขาก็บางคนเขาก็อาจจะพิจารณาดูนะคะว่าอะไรเงี้ยก็อยากให้รักกันเข้าไว้เพราะว่าประเทศสองประเทศเรานี้แล้วก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านกันด้วยแล้วก็อะไรอย่างนี้นะคะก็อยากให้พิจารณาดูนะคะเพราะว่าผิดแค่คนเดียวไม่อยากให้เหมารวมนะคะอันนี้ก็น้องหอมขอความคิดเห็นสักหน่อยนะคะ <laughs> ประมาณนี้นะคะแล้วก็ ความคิดเห็นคนต่อไปนะคะได้กล่าวว่าก่อนที่คุณจะทำอะไรคุณต้องคิดก่อนทำไม่ใช่ทำแล้วมาคิดมันสายไปเสียแล้วนะคะอันนี้จริงก่อนที่เธอจะพูดนั้นเธอไม่คิดพอคิดได้นะคะจนข่าวโด่งดังไปทั่วประเทศแล้วเธอเพิ่งกลับมาขอโทษมันไม่มันไม่ได้แล้วนะคะมันสายเกินไปสำหรับเธอแล้วนั่นเองนะคะพอกลับมาแก้ไขอะไรก็คือมันไม่ทันแล้วจริงๆนะคะก็อยากให้ แรงงานหลายคนที่อยู่ในเมืองไทยตอนนี้นะคะก็อยากให้ระวังกันหน่อยนะคะก็คือไม่อยากให้พูดอะไรหรือว่าทำอะไรไปในสิ่งที่มันไม่ควรทำนะคะก็คือ ยังไงอะไม่อยากให้แบบเออมันเกิดเรื่องแบบนี้ซ้ำซากนะคะแล้วก็ก่อนที่จะทำอะไรพูดอะไรก็ขอให้คิดก่อนแล้วค่อยทำนะขอให้มีสติก่อนนะคะประมาณนี้เนาะและความคิดเห็นคนต่อไปนะคะคนนี้ก็ได้กล่าวว่าคนไทยอาจจะให้อภัยแต่กฎหมายไม่ให้อภัยถ้าทำผิดอันนี้จริงนะคะก็อย่างที่บอกแหละนะที่น้องหอมบอกเมื่อกี้เนาะถ้าเราก่อนที่เราจะทำอะไรมันจะถูกกฎหมายของทางเมืองไทยไหมอะไรเงี้ยเราต้องรู้กฎของเขาก่อนที่เราจะพูดหรือจะทำอะไรไปสักอย่างนะคะคนที่ให้อภัยก็มีนะคะแต่กฎหมายอาจจะไม่ให้อภัยนั่นเองนะคะเนาะ แล้วก็คนนี้นะคะได้ความคิดเห็นนะคะก็บอกว่าน้องคนนี้ตอนนี้ทราบแล้วว่าเธอไม่มีวีซ่าเข้าเมืองเลยโดนจำคุกสี่สิบห้าวันแล้วถูกส่งตัวกลับพม่าแล้วและห้ามเข้าเมืองไทยตลอดไปก็รู้สึกสงสารเธอและครอบครัวของเธอนะนะคะอันนี้คือความคิดเห็นของคนไทยนะคะที่รู้สึกว่าสงสารผู้หญิงคนนี้นะคะรู้สึกว่าสงสารผู้หญิงคนนี้เนาะที่เขาพูดไปแบบไม่คิดพอมาคิดได้มันสายเกินไปนะคะคนที่เขาไม่ให้อภัยก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วก็อันนี้น้องหอมเพิ่งมารู้นะคะมาอ่านคอมเมนต์แล้วก็เพิ่งรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ได้ถูกจำคุกสี่สิบห้าวันนะคะแล้วก็ ติดคุกสี่สิบห้าวันก่อนนะคะเขาถึงจะส่งตัวกลับ ประเทศพม่านั่นเองนะคะประมาณนี้เนาะ และความคิดเห็นคนสุดท้ายนะคะก็ได้พูดว่ายินดีกับน้องเขาที่ได้กลับบ้านก็ขออวยพรให้ได้กลับบ้านพร้อมทหารพม่ามารับที่ชายแดนอย่างปลอดภัยนะคะอันนี้ก็คือความคิดเห็นของคนไทยนะคะที่ยังสงสารนางเนาะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะพูดไปแล้วไม่รู้เท่าไม่ถึงการอย่างที่นางบอกเนาะเพราะว่าเออกลับมาขอโทษแล้วแต่คนไทยก็ไม่ให้อภัยอยู่แล้วแน่นอนนะคะ แล้วทีนี้คนนี้เขาก็ได้มาขอมาความคิดเห็นเนาะก็คืออยากเออนางได้กลับประเทศก็ดีเนาะก็คือจะได้ไม่สร้างปัญหาให้กับประเทศไทยอีกแล้วก็อยากให้นางได้กลับบ้านหรือว่ากลับประเทศไปอย่างปลอดภัยนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือความคิดเห็นหรือว่ากำลังใจที่ส่งให้นางนั่นเองนะคะและอันนี้ก็คือความคิดเห็นทั้งหมดของคนไทยที่ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะก็คือคร่าวๆที่น้องหอมนำมาให้นำมาอ่านให้ทุกคนได้ฟังกันวันนี้นะคะก็คือมีทั้งความคิดเห็นคนที่ให้อภัยและคนที่ไม่ให้อภัยนะคะก็คืออย่างที่น้องหอมบอกว่าซาบซึ้งน้ำใจของคนไทยมากๆนะคะอย่างที่ พี่เขาคนนี้แหละเนาะคนนี้หรือสองสามคนนี้แหละเพราะว่ามีหลายความคิดเห็นมากที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ดีนะคะแล้วก็คือเขาก็ยังรู้สึกสงสารเธออยู่นะคะแต่ก็ ยังไงอะ <laughs> สงสารก็คือควรแล้วแหละที่นางได้กลับบ้านนะคะเพราะว่าถ้าอยู่ต่อไปก็อาจจะ เกิดปัญหาขึ้นอีกแน่นอนนะคะเพราะว่า อย่างที่เราเห็นเนาะคลิปออกมาขอโทษแล้วแต่พอคลิปอีกคลิปหนึ่งที่ตำรวจบุกไปถึงที่นะคะนางก็แบบพูดจาเสียงดังใส่กับพี่ตำรวจนะคะแล้วก็แบบยังพูดจาแบบ ยังไงอะตอบโต้อยู่เลยอะไรเงี้ยถ้าอยู่ต่อไปมันก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นอีกแน่นอนนะคะไม่อยู่เมืองไทยอะดีแล้วนะคะกลับมาอยู่เมืองเราเถอะถ้าอยากจะทำนิสัยแบบนี้อะไรเงี้ยน้องหอมบอกเลยว่าคนทำผิดก็คือย่อมที่จะได้รับผิดนะคะไม่ใช่ว่า คนคนพม่าเราไปอยู่เมืองไทยทำผิดเขาแล้วเราต้องเข้าข้างคนผิดมันไม่ใช่นะคะอันเนี้ยคุณทุกคนทุกคนย่อมรู้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดอันไหนดีหรือไม่ดีนะคะเราย่อมรู้กันทุกๆคนนะคะแต่ละคนนั้นไม่ใช่เด็กแล้วนะคะและ อันนี้ก็คือความคิดเห็นทั้งหมดของคนไทยที่เข้ามาคิดเห็นให้แก่หญิงสาวคนนี้นะคะก็ท่านพี่ท่านไหนนะคะที่มีความคิดเห็นเพิ่มเติมนะคะก็สามารถความคิดเห็นเข้ามาได้ในใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะก็ <laughs> และคลิปนี้ก็ขอเป็นคลิปสุดท้ายนะคะที่น้องหอมมาพูดในเรื่องนี้เนาะก็คือขอให้จบนะคะก็อยากจะเตือนชาวแรงงานพม่าทุกคนนะคะชาวต่างด้าวทุกๆคนนะคะที่ทำงานอยู่ในอาศัยอยู่ในประเทศไทยนะคะก็ไม่อยากให้ทำอะไรที่มันไม่ควรอยากไม่อยากให้พูดอะไรในสิ่งที่มันไม่ควรพูดนะคะก็ขอให้ระวังปากหรือว่าการกระทำของตัวเองดีๆนะคะก่อนที่จะพูดจะทำอะไรลงไปนะคะก็ต้อง รู้ตัวเองว่ามันไม่ใช่ประเทศของเราแล้วก็เราต้องให้เกียรติคนไทยนะคะเพราะว่าคนไทยดีต่อเราขนาดไหนนะคะถ้าไม่มีคนไทยให้โอกาสนะคะคนแรงงานพม่าหรือว่าแรงงานต่างด้าวทุกคนก็อาจจะไม่มีโอกาสที่จะถ้าได้ทำงานในเมืองไทยเช่นกันนั่นเองนะคะโอเคเนาะยังไงก็ฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ช่องน้องหอมด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้องหอมด้วยนะคะและสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ